เพื่อเอาฤกษ์เอาชัยเขาบอกว่าเปิดตอนกิจเข้าใหม่มันจะแจกจริงไหมมาดูไป 3,000 ตัวมันเก่งแต่ตัวนี้จะเก่งไหมไม่รู้ใครที่เคยเล่นแล้วนะครับมาบอกกันทีว่าคานาวาโร่ใครที่แลกไปแล้วนะครับคุ้มไหมนะ โอเคแล้วผมก็ได้คานาวาโร่109มาเป็นที่เรียบร้อย
ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม ราคาถูกรวดเร็วและปลอดภัย โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ต้อง CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย หากใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop
สวัสดีทุกคนนะก่อนที่กิจนะครับไม่ใช่สิก่อนที่ week ใหม่จะเข้ามาของสัปดาห์ใหม่นะครับที่จะมีตัวนักเตะเข้ามาใหม่นะครับ เนื่องจากตอนนี้ผมมีอยู่980จิ๊กซอว์นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเป้าหมายที่ผมตั้งไว้นะครับผมอยากแลกคานาวาโร่109มาไว้ใช้นะครับซึ่งมันเป็นตัวที่อยากได้แล้วก็ผมจะแลกคานาวาโร่ก่อนที่จะมีตัวเข้ามาแล้วทำให้ผมอยากได้และผมก็จะไม่ได้แลกคานาวาโร่นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเราจะกัดใจตัวเองนะครับเพราะว่าผมพลาดกองหลัง CB มา2ซีซั่นแล้วนะครับตั้งแต่ ซีซั่น TOTS ฟันไดนะครับก็ไม่ได้แลกนะครับและตอนนี้ ผมจะต้องไปหาอีก20แต้มซึ่งผมจะตัดสินใจซื้อเลยนะครับซื้อตัวไปแลกเปลี่ยนเลยให้มันครบ 1,000 แล้วผมจะแลกคานาวาโร่มาเลยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดการ์ดด้วยแต่ต้องรอให้ สัปดาห์ใหม่รีเข้ามาก่อนนะครับเวลาประมาณ8โมงกว่าๆนะครับตอนนี้ก็ผมตื่นมาในช่วง6โมงก็เห็นตัวเข้ามาหมดแล้วครับแต่ว่ายังไม่มีการอัปเดตอะไรเข้ามานะครับเดี๋ยวอัปเดตเข้ามาแล้วก็จะต่อรวมกันในคลิปนี้เลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวไปขอแลกคานาวาโร่109มาเก็บไว้ก่อนนะครับส่วนแต้มจะเหลือเท่าไหร่จะมีเพิ่มเท่าไหร่ ในสัปดาห์ต่อไปค่อยว่ากันนะครับจะเกิดความเสียดายหรือ จะเกิดความพึงพอใจยังไงไม่รู้แต่วันนี้ผมแลกคานาวาโร่แน่ๆไปครับ แล้วผมดักซื้อตัว102มา2ตัวนะครับซึ่ง2ตัวนี้จะย่อยได้แลกจิ๊กซอว์ได้20พอดีนะครับตัวละ10นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมลองแลกดูครับว่าจะ พอไหมเดี๋ยวดูนะครับน่าจะต้องพอแล้วแหละครับนะครับ980ผมต้องตั้งใจที่จะแลกคานาวาโร่ โอเคอีก20แต้มนะครับ ด้วยความรวดเร็วนะครับ จริงๆผมจะรอเล่นกิจก็ได้นะจะได้ไม่ต้องเอาไปเงินไปซื้อใช่ไหมครับแต่ว่าถ้าสัปดาห์ใหม่มันเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันจะเกิดแรงจูงใจทำให้ผมไม่อยากแลกนะครับ ตั้งใจแล้วนะครับสัปดาห์3ยังไม่เข้านะครับสัปดาห์3ยังไม่เข้าเดี๋ยวหลังจากที่เราแลกคานาวาโร่เราจะรอให้สัปดาห์3เข้าแล้วเราก็จะมาเปิด การ์ดลุ้นกันนะครับหวังว่าคงไม่เปิดได้คานาวาโร่นะนี่คือตัวที่ผมอยากได้นะครับ เสียดายอย่างหนึ่งคือคุณสมบัติของเขานะครับถูกเอาออกเยอะมากนะครับจากตัวที่ผมเคยเล่นนะครับซึ่ง ไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยก็เป็น CB 109อีกหนึ่งตัวที่ ผมชอบแล้วก็อยากจะเอามาเล่นในซีซั่นนี้ยาวๆนะครับตัดสินใจแล้ว โอเคแลกไปครับ จะเก่งหรือเปล่าไม่รู้นะครับเพราะว่าทุกตัวมันเก่งแต่ตัวนี้จะเก่งไหมไม่รู้ใครที่เคยเล่นแล้วนะครับมาบอกกันทีว่าคานาวาโร่ใครที่แลกไปแล้วนะครับคุ้มไหมนะ โอเคแล้วผมก็ได้คานาวาโร่109มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดึงลงทีมก่อนครับว่ามันเป็นอย่างไรนะ ผมก็ตั้งใจจะเอามาแทนสล็อตเตอร์แบ็กนะครับแต่จริงๆสล็อตเตอร์แบ็กผมก็จะเก็บไว้นะเพราะว่าตัวนี้มันเก่ง manager นะครับไม่รู้คานาวาโร่จะเล่นคานาวาโร่จะเล่น manager เก่งไหมนะครับก็ประมาณนี้ครับผมแลกคานาวาโร่ไปแล้วเดี๋ยวรออีกสักพักนะครับให้กิจสัปดาห์ที่3เข้าแล้วเรามาเปิดการ์ดแล้วก็มาดูกันว่ามีตัวใหม่ตัวไหนน่าเข้าน่าเล่นบ้างน่าแลกบ้างนะครับ ไปดูกันครับก็สัปดาห์ที่3หลังจากผมแลกคานาวาโร่ไปแล้ว <laughs> เหลือแต้มจิ๊กซอว์อยู่150นะครับ ไม่รู้ว่าจะ โอ้โหแกริตเบลนะครับมาตามคาดอย่างที่คาดไว้นะเพราะจริงๆมันก็รู้กันหมดแล้วแหละว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้างนะครับโอ้โห แคมเบลแต้ม650เองเหลือ108จริงๆอยากได้เหมือนกันนะแต่ว่า ตัดใจไปแล้วนี่ไงถ้าผมไม่แลกคานาวาโร่เชื่อไหมว่าผมจะต้องเอาแคมเบลแน่ๆนะครับ <laughs> แล้วก็พอสโคเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเข้าไปดู stat ภายใน โอ้พอสโคอัพความเร็วมาใช้ได้อยู่นะ108อัพความเร็ว การเลี้ยงบอล ไหนดู ข้างใน106 speed ต้นดีโอ้น่าเล่นขึ้นนะครับสมดุล120โอ้ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ไม่แย่นะครับ แล้วก็นี่นะครับคุณสมบัติติดตัวของเขาแน่นอนอยู่แล้วโอ้อัตราการบุกสูงปานกลางนะครับกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวน่าสนใจนะครับ500แต้มเองนะครับ โอ้กักโปผมมา106เองอะ ทำไมไม่มา100ปง108กับเขาบ้างนะครับเพราะว่าร่างที่แจกฟรีก็เป็น104นะครับ ก็ลองดูครับฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลก็น่าเล่นมากขึ้นนะครับเพราะมีตัวมาเกือบครบหมดแล้วนะเหลือแค่ตัวใหม่ที่เข้ามา มัสมูดว่าไงครับ มามูดโอ้โหเพิ่มเท้ามาเป็น4-5แล้วนะครับ ดาวก็ยังเป็น4ก็โอเคอยู่พอเล่นได้นะครับ ก็ถือว่าอัปเดตมาจากฮาแลนด์ได้พอสมควรนะครับเอาไปยืนคู่กันได้นะครับใครที่เป็นแฟนเรือนะครับจัดไปส่วนโอ้โหเบลนี่แบบโอ้โห วิ่ง134อัปเดตมาไม่วิ่ง180กว่าเลยเหรอ นะครับ ก็ใครชอบก็จัดไปเลยครับส่วนผมกองหน้าผมพอแล้วนะครับซีซั่นนี้ ไม่น่าจะมีอะไรก็ประมาณนึงแล้วแหละครับตัวเข้ามาใหม่ก็ประมาณนี้นะครับ มีอะไรแทรกแซงมาหรือเปล่าต้องดู อ้าวเห็นไหมครับ เดี๋ยวนะ ซานโชมายังไงฮะ ซานโชใช่ไหมตัวนี้ แต้มแรก300นะครับมันอยู่ใน พิเศษเฉพาะทีมนะครับการ์ดแดงโอ้แสดงว่าต้องมีตัวอะไรเข้ามาเพิ่มเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้น ต้องมีโอกาสรอลุ้นกันอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่ามาตำแหน่ง RM นะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรนะครับ อ่ะ จับคู่เหรอกิจกรรมใหม่ ก็มีกิจกรรมใหม่มาเพิ่มนะครับอาจจะต้องได้ลุ้นอะไรกันในนี้แหละครับเป็นนักเตะหรือเป็น มาร์เคหรืออะไรก็ลองลุ้นกันดูนะครับ ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะไม่ดูอะไรทั้งนั้นเราจะไปลุ้นแพ็คกันเดี๋ยวไปดูกันว่าแพ็คมีอะไรน่าเล่นโอ้โหมีแพ็ค400 400 FC 2 อันคืออะไร400 FC 2 อันเดี๋ยวเข้าไปดูก่อน เป็น Collection Team อ๋อก็คือมีแต่การ์ดไฟสีแดงอันนี้เป็นการ์ดน้ำสีฟ้าอ๋อโอเค402อันนี้นะครับเปิดได้105ถึง109นะครับเป็นตัวแลกเปลี่ยนขายไม่ได้นะครับ ก็นี่เลยนะครับสีแดงนะครับสีฟ้าก็ คานาวาโลโอ้โหคานาวาโลนำหัวด้วยนะครับ วันนี้คงเปิดสีฟ้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเสี่ยงต่อการซ้ำมากนะครับโอ้โหถ้าเกิดผมจะดวงดีออกมาซ้ำคานาวาโลตายเลยนะครับ แล้วก็มีอะไรน่าเปิดอีกไม่มีอะไรแล้วมีมาใหม่แค่นี้นะครับ 1,000 FC ก็อัปเดตนักเตะเข้าแล้วเรียบร้อยนะครับ106ถึง109นะครับ วันนี้นะครับผมจะเปิด105 105ถึง109 500 FC โอ้โหไม่เปิด104ดีกว่าแบบนี้แต่อันนี้คือมันค้าทั้ง2อันนะ โอกาสก็คือออกทั้ง2อันนะครับ ผมจะเปิดสีแดงแล้วกันนะครับแต่ว่าผมขอไปเปิดเพชร 3,000 ก่อนเพื่อเอาเลิกเอาชัยเขาบอกว่าเปิดตอนกิจเข้าใหม่มันจะแจกจริงไหมมาดูไป 3,000 เป็นแพ็คสัปดาห์ใหม่ชุดรวม limited นะครับสำหรับ 3,000 เพชรเปิดนำหัวไปก่อนนะเปิดนำหัวไปก่อน เอาจริงๆนะ ID ตัวที่เติมเนี่ยผมเปิดไม่เคยได้อะไรดีๆเลยนะครับเพราะว่าตัวดีๆมันไปออก ID รองทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นนัสซาที่ออกไป ฟานบัตเทนที่ออกไปกิจที่แล้วที่ผ่านมานะครับออก ID รองหมดเลยนะครับ ID หลักไม่มีอะไรออกมาเลยนะครับอ่ะวันนี้เติม ID หลักครับมาดูกันว่าจะเป็นอะไร 3,000 เพชรไป โอ้โหเรียบร้อยครับฟาวไป1ฮะ ลียงนี่ถูกปรับโอ้ออก106นะครับถึงจะเป็นลียงก็ตามออก106อยู่นะมาติกฮะ อันนี้น่าจะเป็นตัวเข้าใหม่ไหม ไม่รู้นะครับ แต่ว่าผมได้แต้มแล้วฮะ106นะครับ ไม่รู้ได้เท่าไหร่50แต้มหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะ50ถึง40แต้มนี่แหละครับ106โอเค เปิดหัวมาได้ดีครับสำหรับ 3,000 เพชรมาดูกัน FC ของผมจะเป็นอย่างไรนะครับ105ถึง109มันจะใจร้ายให้ผมไม่ได้อะไรเลยหรือเปล่า ที่ผมตัดสินใจเปิดไอ้สีแดงเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่าผมยังไม่แลกเปลี่ยนอะไรสีแดงมาเลยนะครับ ผมยังไม่ได้แลกเปลี่ยนอะไรสีแดงมาเลยนะครับ เพราะฉะนั้นออกสีแดงมาเป็นตัวใช้งานได้ ผมใช้หมดนะครับ ถ้าสีฟ้ามันก็จะเป็นคานาวาโลกลัวออกมาซ้ำเสียดายแย่นะครับอ่ะ400 ตัวแรกของวันวันนี้ 400 FC มาดูกันว่าผมจะดวงดีไหมนะครับ คอยดูว่ามันจะร้อนระอุเหมือนไฟหรือเปล่านะครับ อันนี้อะไรเนี่ยเมนดี้ตัวไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโบนัสตั้งแต่ซื้อขายไม่ได้นะครับ ผมไม่อยากคาดหวังอะไรนะครับ เนื่องจาก FC Point สำหรับID หลักไม่เคยได้ตัวดีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไปครับ ตัวแรก 400 ขอแบบร้อนระอุแบบเป็นไฟให้หน่อย โอ้โหธงมาแบบนี้ผมบายแล้วฮะตรงเลทนะฮะเจ้าเก่าเจ้าประจำ <coughs> เจ้าเก่าเจ้าประจำของเรานะครับ OVR 105 นะครับโอเค ถือว่าแลกจิ๊กซอว์ไปนะครับ แต่ก็เสียดายนะ มันเป็นแบบ FC Point อ่ะ แต่ก็ 400 FC นะครับ 400 FC เพราะฉะนั้น ทุกคนผมว่าผมจะมีโอกาสได้108กับเขาไหม เปิดไอ้500 FC 400 FC เนี่ย มันไม่เคยได้เลยนะครับ แล้ววันนี้มา 400 FC แบบเลือกฝั่งไม่ได้นะครับ เลือกได้แค่ฝั่งเดียวเปิด 500 FC ไม่เคยได้เลยนะ ไอตัวเนี้ย อันนี้ก็ 400 FC ก็น่าจะตรงเรทอีกอะเพราะฉะนั้นขอ1แสงแล้วเปิดทันทีนะครับไปดินี่เลย ST ต้องจิ้มตรงแสง ขอธงมังกรมา โอ้โห RW เรียบร้อยครับฟาวตรงเลททั้งคู่นะครับ เปิด 3,000 เพชรยังสนุกจะสนุกกว่าเลยนะครับ โอ้โหลิ้นพันกันแล้วครับตอนนี้ไม่ได้อะไรครับ โอ้โหอิจฉาคนที่เปิดแต่เช้าแล้วแบบว่าได้ตัวดีๆจังเลยนะครับ ยังเหลืออยู่ 260 FC 260 FC เปิดอะไรได้บ้าง เปิด 2,500 เปิด 4,000 เปิด 300อ่ะ เปิดได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่มีแต้มเปิดแล้ว ก็ถือว่าเหมือนจะมีแต้มอีก 2,500 หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ไอเทมยังไปต่อได้ทุกคน ผมยังไปต่อได้ครับ ได้เพชรมาเพิ่มอีกนะครับ เป็น 4,000 นะครับ แล้วก็ ระหว่าง2,500 กับ 4,000 ทุกคนว่าผมควรเปิดอะไรดี อันนี้แต้มอัญมณีคืออะไรอ๋อ ขายดีที่สุดอ๋ออันนี้ยังไม่ได้ซื้อยังไม่ได้เปิดเลย7,500 500อันนี้2,200 3,000เพชรเปิดไปแล้ว1ครั้งไม่มีอะไรนะครับในกอไผ่นะครับตอนนี้ก็สิ่งที่ผมอยากจะลุ้นก็คือมี 2,500 กับ 4,000 เพชรทุกคนว่าผมควรจะไปทางไหนลองดู 4,000 หน่อยโอกาสออก100 ถึง 109 1ตัว76ถึง 109 2ตัว 4,000 โอ้ถือว่ามันออกมาเยอะนะแต่ว่าไม่มีการันตีอะไรให้เลยครับมีการันตีแค่ตัวร้อยนะครับถ้าออกตัวร้อยมาก็คงจะได้แค่ไม่กี่ M นะครับ ไม่มีอะไรครับ ส่วนกิจตัว800 FC นะครับที่107ถึง109ตัวบั๊กเมื่อวานนะครับไม่อยู่แล้วนะครับ ไม่อยู่แล้วนะ อยู่ไหม อันนี้คืออะไร อ๋อไม่มี น่าจะไม่อยู่แล้วนะครับสำหรับแพ็คตัวที่ทุกคนโพสต์กันนะครับ ก็คือหลุดไปแล้วนะครับน่าเสียดายไม่ได้เปิดไว้นะครับไม่เป็นไรนะครับไม่เป็นไร 4,000 เพชรดีไหมหรือ 2,500 ดี 2,500 ก็เปิดได้ครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ลุ้น 2,500 แล้วกัน 4,000 เพชรคงไม่ได้ให้นะครับไป เดี๋ยวทุกคนจะว่าผมเรื่องเยอะ <laughs> เปิดแค่นี้เรื่องเยอะจัง ก็มีแค่นี้อยากได้ตัวดีๆกับเขาบ้าง <laughs> มาดูกันที่ว่า 2,500 จะดีกว่า 400 FC point หรือเปล่านะครับ ลงยันไปเลย วาร์ปให้เห็นโอเคฮะ โอ้โห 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 FC SG 103ฮะ ตรง rate ไหมถือว่าเกิน rate มา1ก็ยังดีนะครับไม่เป็นไรครับหมดจริงๆแล้วนะหมดจริงๆแล้ว เดี๋ยวเก็บแต้มเพิ่มอีกหน่อยแล้วค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่า ตัวแต้มจิ๊กซอว์โอ้โหนี่ฮะ คานาวาโร่อัพเม็ดฟ้าไปแล้วด้วยนะครับตอนนี้ก็ได้106มา1ตัว105มา2ตัวซึ่งตรง rate นะครับไม่ได้ดีใจเลยนะครับแล้วก็103มาอีก1ตัวนะครับซึ่งถ้าเกิดติ๊ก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  ก็ได้เพิ่มมาอีกนะครับส่วนคานาวาโร่ไม่แลกนะเสียวเสียวจังเลยเนี่ยเสียวโดนกดคานาวาโร่จังเลยเนี่ย ก็ถือว่าได้106มาอีก1ตัวนะครับ ก็แลกจิ๊กซอว์ไปเพิ่มอีกนะครับตอนนี้ผมก็มีแต้มจิ๊กซอว์อยู่280นะครับแล้วก็คงต้องเก็บไปอีกนะครับเพราะตอนนี้อาจจะเหลืออยู่ 1สัปดาห์นะครับ ที่เราจะพอจะ ที่จะเก็บแต้มได้อีกสักหนึ่งตัวนะครับไม่รู้ว่าผมจะเก็บได้ถึงเท่าไหร่นะครับ จะแลกตัวอะไรเราค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนมีอะไรให้เราเปิดบ้าง กิจใหม่ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับ มีไอเทมนะครับ1,500ไอตัว1,500นี่มัน อ๋อ เป็นตัว TOTS นะครับ ลองลุ้นดูไหมสักใบหนึ่ง เผื่อมันจะมาโชคดีในนี้ แต้มแรงนะ เปิดขำๆ โอ้ RW ด้วย โอ้โห ไม่มีอะไรในกอไผ่นะครับ ไปดีกว่า อีกสักตัวหนึ่งอะ <laughs> มันมีให้แลกก็แลกไปครับ ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีนะครับ มันไอดีนี้มันคาดหวังอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ นั่นไงเห็นไหม มันจะเป็นไอคอนให้ก็ไม่ได้ไง เอายังเหลืออยู่เอาเปิดให้มันเต็มเต็มไป เปิดให้มันเต็มเต็มไปไหนๆก็ไหนๆแล้ว <laughs> SLW ไม่ได้อะไร ไอดีหลักมันเกิดมาเพื่อเกลือจริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บแต้มแรกกันต่อไปนะครับ เก็บแต้มแรกกันต่อไป ขนาดแลกเหรียญยังไม่มีอะไรให้แลกเลยฮะ โอเค ถือว่า แลกคานาวาโร่มาแล้ว ก็เดี๋ยวรอเอามาร์เคนะครับ ตีขึ้นให้เต็มก่อนนะครับเดี๋ยวผมมารีวิว หรือว่ามาบอกทุกคนแล้วกันนะ อาจจะไม่ได้รีวิวนะครับ มาวิจัยเขาเรียกว่าอะไรสรุปให้ดูว่าคานาวาโร่น่าแลกไหมนะครับสำหรับคนที่ยังไม่แลกนะ ก็เดี๋ยวขอไปลองเม็ดแดงเม็ดส้มดูก่อนนะครับ ว่าจะเฟี้ยวฟ้าวเหมือนตัวที่ผ่านๆมาหรือเปล่านะครับสำหรับตัวคานาวาโร่109นะครับ วันนี้ก็ ต้อนรับสัปดาห์ใหม่แบบ ไม่ได้อะไรนะครับ ถือว่ามาแลกคานาวาโร่แล้วกันนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันตั้งแต่เช้านะครับ แล้วก็วันนี้ลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าจะมาทำอะไรรอติดตามครับ